อยู่ไหนคะ เดี๋ยวอยู่นี่ เย็นไหมคะ มามา
มีลูกค้าเลย
ไม่มีลูกค้าเลยเหรอคะ
ใช่
อืม อ่ะเพียวไปเดิน ข้างหน้ามีอะไรคะ มีทะเลเหรอ
ต้องไปดูไกลๆค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวน้ำตก น้ำตกถึงหัว
<laughs> น้ำตกใส่หัว ฮะ อ้าว เพิ่งเห็นน่ะ <laughs>
ไม่เป็นไร
อ่า ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เจอข้างล่าง
ข้างล่างเห็นไหมข้างล่างมันเป็น หน้าผา
ก็ต้องจับตรงนี้ต้องระวัง
อ่า ต้องจับตรงนี้อะคะ เดี๋ยว บ๊ายบายนะ เห็นไหมคะ
เอาของน้องปิว
อืม ดอกไม้ก็มี อืม ทำไมต้องหนีพ่ออ่ะ แต่พ่อมาทันเหรอ นั่นนั่นนั่นพ่อมาเร็ว <laughs> เอาเร็ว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 วิ่ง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  เพียวแม่เปิดแมสแม่ยังหายใจไม่ออกเลยแม่เหนื่อย จะเดินไปถึงไหนเนี่ยลูก มาเดินเถอะวิ่งไม่ไหวหรอกกระแทกเข่า <laughs> อ่า
เราหายบ้า
อ่ะ
แม่ยิ้ม เนี่ย แม่ไป แม่ทำแบบนี้
อ่ะตรงไหนสีม่วงสีม่วงของดอกไม้หนูมองเห็นยัง อ้าวแล้วตรงนี้ไม่มีเหรอนั่นน่ะ
แต่ต้องข้างๆตรงกับสี
อ๋อ หมดแรงยัง เพียวไปไหนคะ เพียวไปห้องน้ำ <laughs> โอเคค่ะ ได้ หมุนหมุนหันมาบกมือบ๊ายบาย ตามไม่ทันแล้ว เดี๋ยวกระโดด อ่า ตรงไหนคะ ตรงไหนอะ หันมาค่ะ ไหน
หนูว่า
มดมันทำอะไร
งั้นนั่นไปนู่น
อ่ะแล้วพี่จะเดินไปกับมดไหม
ไม่ พ่อมาจากข้างบนนะคะใต้ต้นไม้
ค่ะ เห็นไหมคะ
เห็น
อืม
กระดา หนูมองไม่เห็นจริงอยู่ไหวมันอยู่ตรงนี้เอง
อืม จะไปไหนคะ อืม ค่ะ อืม อันเดียวกัน ปลา ควายลูก อืม
ข้าวโพด
ไหนข้าวโพดเหรอ นั่นไงข้าวโพดนะ อ้าววิ่งเลย <laughs> ไหนเขาทำไง
เขาทำอย่างนี้เอาขวดมือไปใส่น้อง
อ่า ใส่น้องแล้วน้องก็หูบใช่ไหม อืม
อยู่นู่น
อืม อ่า <laughs> อยู่บ้านยายออก็มีใช่ไหมคะ อ่า
เดี๋ยวค่อยมาเล่นพรุ่งไหนอะ
ได้ เดี๋ยวแม่แกว่งให้ ได้เลยอ้อม สนุกไหมคะ ใช่ค่ะ เริ่มกลัวเริ่ม